วิ่งมาดิ วิ่งมาดิ
Low on
วิ่งมาดิ
I need help! Uh-oh. Tracking.
อ่า
Hurry up.
ยิงให้แม่งระเบิดซะอย่างนั้นแหละกูอะ กูบอกที่กูบานเลยมึงก็ไม่เชื่อกู แล้วคือเขาวางอะไรของเขาวะล่ะ เขาวางที่อะไรของเขาวะล่ะ
<laughs>
ใครอะเด็กนะ ใครให้หนูมาวางให้เนี่ย เออเดี๋ยวด่าให้ มึงใช้มึงใช้เป็นใช่ไหมเพื่อน
ก็มั่วไปดิ
เออ
เฮ้ยทำไมกูกดปุ่มแล้วมันไม่ขึ้นวะ
กดปุ่มอะไร
ปุ่มตัวเลขอ่ะกูเห็นหลายรอบแล้วมันไม่ขึ้นเนี่ย
มันจะขึ้นได้ไงมันอยู่ในนี่อยู่เลย
อยู่ในไหน
มันอยู่ในวงอยู่เมื่อกี้ มันยังไม่เริ่มเลยเอากดเลยตอนนี้ได้แล้ว
ไม่ ไม่ขึ้นไอ้เหี้ยมันเกิดอะไรแฮงก์กับคีย์บอร์ดกูวะวะ
ชิบหายแล้วเราซื้อ Juggernaut มา
อืม กดใช้อีก
แย็ดแม่มึงเจอระเบิดกู งงไปดิไอ้สัตว์ ครับ
They got to our seat.
จ้า
I'll defend here. Retreat.
ซื้อ Juggernaut มาไม่ได้ใช้อีกกู
Get to the safe zone now.
คีย์บอร์ดพังเปล่าวะ
I guess this is goodbye. So long.
They got to our seed.
แล้วกูจะใช้ปืนยังไงเนี่ย
เอาไอ้เหี้ยแล้วกด ใช้ปืนอะไรกันไม่ได้
กดไม่ติด สวยที่หมาย
Ignore me and help. The seed has been dropped.
กูซุ่มอยู่
โอ้อะไรวะเนี่ย
กูซุ่มอยู่ก่อนแล้วกัน ลุยไปก่อน
แล้วเหลือโอ้โหไอ้เหี้ยเหลือสามสามต่อไอ้สี่ต่อสอง
เดี๋ยวกูใช้มีด
แล้วซีดอยู่กับกู
กูใช้มีดลุยนะเอา
เออ ไปเอา บอทจ๋าช่วยกูด้วยมึงไปมึงไป
Let's go here.
มึงไปวางไปอยู่ที่ซีดอะ ไปอยู่ที่ซีดเออ แล้วจดกดใช้จักรนอนไม่ได้กูเลยอย่างเชื่อเลย ตายห่าหมดแล้วไอสัตว์เอ้ยเซ็งว่ะ วิ่งเข้าไป วิ่งเข้าไป
มีด
วิ่งวิ่งวิ่งฟันแม่งเลย กดดิกดดิกด F ดิ กดซีดดิ ชิบหายแล้วฟันฟัน เออฟันเออ เลิกเลิกเลิกเชื่อกู พอก่อนค่อยว่ากันเป็นไงเจอเพื่อนกูยิงตายห่าหมดนะ มึงต้องใช้บอทช่วยอ่ะอีดอก แล้วตอนนี้กดได้หรือยังเนี่ย
มันเป็นอะไรของมันมาดู
ซื้อคีย์บอร์ดมาจากไหนเนี่ย กู้กู้ยอดเพิ่มไหมไอสัตว์ ซื้อคีย์บอร์ด
<laughs> โอ้โหจักรนอตหายเลยกู
มันก็ต้องหาอยู่แล้วล่ะ กดปุ่มได้ยังสรุป
น่าจะพอได้อยู่
กูว่า อาการไม่ค่อยจะดีอาการน่าเป็นห่วง มึงกดเปลี่ยนภาษาหรือยัง
กดแล้ว ปุ่มตัวเลขไม่รู้จะเสียป่ะ ต้องรอลุ้น อือหือโดนว่ะ
The seed has been planted. Go and defuse it.
ไอ้นกเอ้ยอะไรวะนะ
ยิง โอ้
เออ ไอ้เหี้ยจะชนะซะหน่อยแพ้แล้วมั้งกูว่าแปลกๆเหมือนแดกเหี้ยอะไรมา โอ้ยมึงลองกดตัวเลขนะเดี๋ยวเพราะว่ามึงต้องซื้อปืนอยู่แล้ว ไอ้เหี้ยแม่งมีการวิ่งไปเขาฆ่าด้วยไอ้สัตว์กูได้อยากเชื่อเลย ปื๊ด
เลยปุ่มตัวเลขกดไม่ติดว่ะกดใช้ระเบิดอะไรไม่ได้เลย
มึงกดเปลี่ยนภาษาเลยใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว
นำนำหลอกมึงล่ะ อะไรเขาเรียกว่าแคปแคปแคปลุกเหี้ยอะไรนั่นน่ะ
เอ้ยได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
เป็นเพราะอะไร
กดเปลี่ยนภาษามั้ง
เอ้า
<laughs>
หน้าเหี้ยเล่นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เอ้า ตกตึกว่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนอ่ะ
วิ่งเข้าไปบวกเงี้ยไอสัตว์
โอ้ย เยอะจังอ่ะ เหี้ยกระสุนหมด วิ่งฟัน
วิ่งฟันยิงมาดิ ไอ้น้อง
กูยิง
ไอ้เหี้ยไปไหนวะน่ะ
ยิงนอกตึกอยู่
อยู่ข้างกูอยู่เมื่อกี้อะ
โอ้โห มันจริง
The seed has been planted. Go and defuse it.
ๆเราจะชนะไหมเนี่ย
เอาอะไรมาชนะวะกูถามดิ
เฮ้ยมันไปแก้แล้วนะ
ไอ้แกไอ้เหี้ยมันเป็นคนวาง
<laughs>
Uh-oh. Tracking assistance will be over soon. Hurry up.
และไอ้เหี้ยแม่งบอด
เฮ้ยทันทัน เฮ้ยทัน
ไอ้เหี้ยแล้ว
โอ้ยจะทันอยู่แล้ว
พันไก่ พันก็เหี้ยแล้ว
Round was enough practice. Let's get serious.
สามเท่าแล้วเฮ้ย
เลอะเทอะชิบหาย ทำ quest ไม่ได้อีกแล้วมั้งกูไอ้สัตว์เด้อ ยิงยิงยิง ตานี่มึงเจอ Juggernaut มันแน่สัตว์ กูว่ามึงเข้าไปบวกงั้นอย่างเดี๋ยวมึงก็ตาย
One
โอ้โห
five.
Juggernaut จริงด้วย
No! Somebody help me!
โวยไอ้สัตว์
โอ้โห Juggernaut
I need help!
อันนี้เทปเลยมึง วิ่งชน กิจกู้ชาติหน่อยดิวะ ตัวแบกนะเว้ย
ไอ้เหี้ยวิ่งมึงก็เห็นอยู่กูก็บอกมึงแล้วกูบอกแล้วมึงวิ่งไปอย่างนั้นเดี๋ยวมึงก็ตาย
เอาหน้า อ่าต่อไปตากูใช้มั่งแล้วล่ะ <laughs> อ่า
ไอ้เหี้ยแทนที่จะชนะดิวเฉยไอ้สัตว์กูทำ quest เมื่อไหร่จะได้วะเนี่ยไอ้เหี้ยเออ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจัดให้เลยห้าตัว
เดี๋ยวถ้าแพ้อีกตานี้กูนั่นแหละมึงเล่นกับกูอีกทีตอนเย็นเลย กูแดกข้าวไล่สัตว์ หิวเหลือเกิน
This is your last chance. No mistakes.
Juggernaut บวก ใช้ก่อนเดี๋ยวไม่ได้ใช้
One juggernaut in the team. Provide cover.
ยิงแม่งหมดอะกูอะ เอ้ามันเสมอได้ไงอะ
ก็เสมอไงเหี้ยจะชนะอยู่แล้วอ่ะ
นั่นอะไรหลุดอีกแล้วไหนเนี่ย อ๋อเสมอ